สวัสดีเพื่อนด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของยอดแชร์ของคลิปวิดีโอ TikTok นะผมทำยังไงมาดูได้เลยนะครับอันดับแรกนะผมเพื่อนๆคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอที่ผมแปะไว้ให้เพื่อนได้เลยนะผมเพื่อนๆจะเข้าสู่เว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม ได้เลยนะครับหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel จะเป็น คิว อาร์ code ด้านล่างที่สแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ หลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วเพื่อนกดสมัครใช้งานปุ่มสีเขียวตรงนี้กันก่อนได้เลยนะผมคลิกเข้าไปกรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะเอาเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวอย่างนี้แล้วกดสมัครใช้งานได้เลยนะผมหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยเพื่อนลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะหรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีเขียวด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะผมกดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์เพื่อนมาในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้เลยนะตรงกลางหน้าจอเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนเลือกเลยนะผมก็เลือกในส่วนของ TikTok ได้เลยนะผม ในส่วนของหมวดหมู่คลิกเข้าไปมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยนะผมเพื่อนเลือกในส่วนของ TikTok เพิ่มในส่วนของยอดแชร์ได้เลยนะ เอาตรงนี้เลยนะผมบริการเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจได้เลยนะผมคราวนี้ไปอย่าลืมอ่านกันด้วยนะอ่านเสร็จเรียบร้อยเพื่อนมาในส่วนของลิงก์ได้เลยนะผมก็ไป copy ลิงก์คลิปวิดีโอเพื่อนๆอยากเพิ่มยอดแชร์ได้เลยนะ ก็เป็นคลิปวิดีโอนี้ยอดแชร์ก็อยู่ตรงนี้นะ ผมไม่มียอดแชร์เลยนะตอนนี้นะ เอา copy ลิงก์ตรงนี้นะวางลิงก์ได้เลยนะใส่จำนวนที่ต้องการเพิ่มไปสักร้อยแชร์เลยแล้วกันนะครับแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลย อ่ะขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะผมตอนนี้ยอดแชร์ของเรากำลังเพิ่มเข้ามาก็รอสักพักหนึ่งนะในระหว่างที่รอเดี๋ยวต้องขอแนะนำเมนูต่างในเว็บไซต์เพื่อนเลยละกันนะในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อนะผมจะบอกออเดอร์ต่างที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมตรงนี้เราจะเป็นเลขรหัสออเดอร์นะวันที่จะบอกอยู่ตรงนี้นะผมรายละเอียดต่างๆบอกตรงนี้เลยนะด้านขวาสุดตรงนี้ก็เป็นสถานะนะผมถ้าเสร็จเรียบร้อยขึ้นสีเขียวว่าเสร็จเรียบร้อยเพื่อนเลยนะอันในส่วนของเมนูบริการก็จะบอกบริการต่างๆในเว็บไซต์เขาแนะนำให้กับเราเพื่อนสนใจบริการไหนสามารถสั่งซื้อบริการนั้นที่เมนูด้านขวาตรงนี้ได้เลยนะ อันในส่วนของเมนูเติมเงินเนอะจะมีสี่ช่องทางการเติมเพื่อนๆเลยทีเดียวนะผมไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code TrueMoney Wallet อ่างเปา Wallet Cryptocurrency นะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างให้เพื่อนดูเป็นสแกน คิว อาร์ Code เลยละกันนะว่าใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมก็กดจ่ายได้เลยนะอ่ะขึ้น คิว อาร์ Code อย่างนี้เข้าแอปธนาคารที่มือถือสแกนจ่ายได้เลยนะผมสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยยอดเงินของเพื่อนจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะอันนี้ส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะเพื่อนสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะผมไปแชร์กับคนอื่นๆได้เลยนะก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะผมถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับหรือว่าเป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษอย่างหนึ่งครับเราเลยนะ อันนี้ส่วนของเมนูรับของขวัญนะเพื่อนสามารถมารับในส่วนของยอดวิว TikTok ฟรีๆได้ที่เมนูนี้ได้เลยนะกดวางลิงก์ตรงนี้ใส่จำนวนที่ต้องการกดรับของขวัญได้เลยนะก็จะได้ยอดวิว TikTok ฟรีๆเลยนะผมอันนี้ส่วนของเมนูตัวช่วยเหลือนะผมหากเพื่อนมีปัญหาอะไรต่างๆมาที่เมนูนี้ได้เลยนะก็สามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะผมกรอกรายละเอียดต่างๆไปจะแนบไฟล์ตรงนี้ก็ได้นะผมแล้วกดส่งตั๋วไปได้เลยนะ หรือว่าเพื่อนจะ add ไลน์ตรงนี้ก็ได้ปุ่มไอคอนไลน์คลิกเข้าไปจะเป็น คิว อาร์ code ให้เพื่อนสแกน add ไลน์ได้เลยนะแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าในส่วนของยอดแชร์ที่ผมเพิ่มไปน่าจะเพิ่มมาแล้วต้องเข้าไปเช็คดูก่อนนะครับ ตอนนี้ยอดแชร์ไม่มีเลยนะกด refresh ดูเลยแล้วกันนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะผมจากยอดแชร์ไม่มีเลยนะผมเขาเพิ่มให้เราถึงสองร้อยแชร์เลยนะผมถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะเหมือนเขาจะแถมให้กับเราด้วยนะผมดีจริงๆนะผมเว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม นะผมเว็บไซต์สามารถเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์ยอดผู้ติดตามยอดอะไรต่างๆให้เพื่อนได้นะผมไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook YouTube TikTok Instagram หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับหากเพื่อนสนใจใช้บริการเว็บไซต์สามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอเพื่อมาใช้งานกันได้เลยนะผม อ๋อสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ